ทีมสาวหน้าใสจากโรงเรียนน้ำผุดจังหวัดตรังค่ะ ถ้าชอบทีมของหนูให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างหน้า อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ้งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three พร้อมเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างหน้า อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ้งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three พร้อมเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที